วิเคราะห์วิจารณ์มวยกับสยามมวยมันนะครับรอบนี้กลับมาแล้วนะครับเนื่องจากเป็นผู้ประสบภัยนะฮะประสบภัยน้ำท่วมนะครับครั้งใหญ่เลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเหลือ ทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับสำหรับใคร ที่คิดถึงนะครับหรือว่า ทีมงานสยามมวยมันหายไปไหนนะครับก็นี่แหละนะฮะโดนน้ำท่วมนะครับ ก็วันนี้วันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 นะครับวันนี้เป็นการถ่ายทอดสดทั้งหมดทั้ง 4 คู่นะครับที่ช่อง True4U กฎหมายเลข24 นะครับหน้าเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิมนะครับในคู่แรกเนี่ยก็คือคฤหาสน์เจดีมวยไทยยิมเจอกับเทียนทองแดงรถดีในพิกัด 41 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ยิ้มสยามทอเทพสุนกวนเจอกับวราพลศูนย์ กีฬากุฉิมในพิกัด 104 ปอนด์นะครับแล้วก็กังปีน้อยเจอกับเพชรสิงห์ชัยในพิกัด 44.5 กิโลกรัมแล้วก็คู่เอกนะครับสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองเจอกับสัตวัฒน์อวัฒนานะครับในพิกัด 123 ปอนด์นะครับ ในคู่แรกวันนี้นะครับคฤหาสน์เจดีมวยไทยเจอกับเทียนทองแดงรถดีในพิกัด 41 กิโลกรัมนะครับคฤหาสน์เนี่ย เนื่องจากเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับซึ่งเป็นราคาต่ออยู่แล้วนะครับวันนี้คฤหาสน์ชกล่าสุดอยู่ที่1เดือน12 วันอายุ 14 ปี เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับส่วนสูง 160 เซนติเมตรนะครับซ้อมที่เจดีมวยไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนชั่งวันนี้ 41 เหลือ 41 นะครับก็ทางด้านเทียนทองเนี่ยก็เป็นมวยฝีมืออีกคนหนึ่งเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ 10 วันนะครับชกล่าสุด 28 วันอายุ 14 ปีส่วนสูง 154 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงปทุมธานีก่อนชั่ง 41.1 ลดไป 0.1 เหลือ 41 นะครับซึ่งล่าสุดของ คฤหาสน์นะครับเป็นการ แพ้คะแนนให้กับเทียนชัยเล็กสอเทียนชัยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรทักษิณ นะครับชนะหยกขาวไทยพีน้องหมูกระทะทะเลเผานะครับ ก็ชก2ภาค2นะครับส่วนทางด้านเทียนทองแดงรถดีเป็นการชนะคะแนนก้าวหน้า แล้วก็แพ้นอกยกสีกับนิวแสนชัย นะครับแล้วก็ชนะคะแนนเนี่ยโคตรเจ๋ง นะครับสิทธิ์แสงเชิงแล้วก็ชนะคะแนนนพคุณสอศักดิ์คูเมืองนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีกันเลยนะครับแต่ผมว่าความดีความเก่งความเป็นฝีไม้ลายมือเนี่ยยัง เทียบเทียนทองไม่ได้ผมชอบไปทางด้านเทียนทองมากกว่าในคู่นี้นะครับขอชอบไปทางด้านเทียนทองนะครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ยยิ้มสยามทอเทพสุนกวนเจอกับวราพลในพิกัด104 ปอนด์นะครับยิ้มสยามวันนี้เป็นมวยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับซึ่งเป็นฝ่ายต่อให้กับวราพล นะครับยิ้มสยามในชกล่าสุด1เดือน3วันอายุ18 ปีนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องก่อนชั่ง 104.4 ลดไป 0.4 เหลือ 104 นะครับเวทเนี่ยคือ 105 ถึง 103 นะครับซึ่งถือว่าเป็นเวทที่ดีของเจ้าตัวเลยทีเดียวนะครับชกมาแล้ว60 ไฟต์นะครับเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์สูง 164 เซนติเมตรซึ่งสูงกว่าวรพลเนี่ยสูง 153 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับชกมาแล้ว50 ไฟต์ นะครับคนเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับก็เป็นคนจังหวัดปทุมธานี จังหวัดปทุมซ้อมที่จังหวัดปทุมธานีนะครับก่อนชั่ง 104 เหลือ 104 นะครับซ้อมมาที่10 วันเท่ากับรุ่นน้องเลยนะครับ ยิ้มสยามเนี่ยไฟล่าสุดเป็นการแพ้กับตวงพลอยนะครับชนะนอกยก4กับบอนไซนะครับแพ้นอกยก2กับ อิโอลินะครับ แล้วก็แพ้คะแนนให้กับประกายเพชรส่วนทางด้านวราพล หาชัยชนะก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยแพ้นอกยก2กับ โฮมุระอาเบะนะครับแล้วก็ชนะนอกยก2กับน่ารักทอเทพสุนกวน นะครับ ก็วันนี้มาเจอยิ้มสยามทอเทพสุนกวนอีกนะครับแล้วก็เป็นการแพ้คะแนนให้กับเพชรมงคลแพ้คะแนนให้กับโคทาโร่ลูกของตันนะครับมวยบู๊ดุดันเนี่ยมันต้องไปทางด้านวรพลแต่ว่ารูปร่างได้เปรียบสูงใหญ่ฝีไม้ลายมือดีเนี่ยต้องยกให้กับยิ้มสยามวันนี้ผมว่าฝีไม้ลายมือครบเครื่องเนี่ยต้องยิ้มสยามอย่างแน่นอนนะครับขอจับไปทางด้านยิ้มสยามในคู่นี้นะครับ คู่ที่3กังปีน้อยนะครับเจอกับ เพชรสิงห์ชัยคู่นี้ฝีไม้ลายมือด้วยกันทั้งคู่พิกัด 44.5 นะครับ ซึ่งกังปีน้อยเนี่ยเป็นฝ่ายต่อนะครับเป็นมวยเข่านะฮะเบอร์เข่ามวยเปิดเกมล็อกละตีขวางหน้าบูดุดันนะครับก่อนช่าง 14.5 เหลือ 44.5 เป็นมวยสูงอยู่ที่ 165 เซนติเมตรอายุ 13 ปีนะครับชกมาแล้ว 30 ไฟต์เป็นมวยเข่านะครับซ้อมที่1ชัยวัฒน์ อุบลราชธานี นะครับส่วนทางด้านเพชรสิงห์ชัยก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับก่อนช่าง 44.4 เหลือ 44.4 นะครับเวทเนี่ยของ ดูดีด้วยกันทั้งคู่เวทนะครับดูดีด้วยกันทั้งคู่ไม่ต่างกันเลยนะครับอีกคน 43 ถึง 46 อีกคน 45 ถึง 48 นะครับซึ่งเวทที่ใกล้เคียงที่สุดคือของเพชรสินชัยนะครับ ก็เป็นทางด้านเพชรสิงห์ชัยนะครับเคยแพ้ให้กับกังปีน้อยมานะครับ ก็ซ้อมมาอยู่ที่1เดือนกังปีน้อยซ้อมมาอยู่ที่3อาทิตย์นะครับก็กังปีน้อยล่าสุดนะครับเป็นการแพ้คะแนนกับเด่นมีชัยเล็กจอนพรัตน์แล้วก็ไปแพ้2ไฟต์เลยนะครับในมวยมันส์สนั่นเมืองช่วงที่2ก่อนแล้วก็มาแพ้ช่วงแรกนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนคุณธรรมชนะคะแนนเพชรสิงห์ชัย นะครับแล้วก็แพ้กับเพชร 25 สอพานทะเลนะครับส่วนทางด้านเพชรสิงห์ชัย ไฟแจ้งเกิดของเขาเนี่ยคือเจอกับชาติเสือการแก้ไม้แก้มือได้นะครับ ในพิกัด 41 กิโลกรัมแล้วก็มาแจ้งเกิดอีกกับเพชรพันไกรสอเพชรใส่งาม นะครับวันนี้ ผมว่าเพชรสิงห์ชัยน่าจะแก้ไม้แก้มือได้มากกว่านะครับเนื่องจากฟิตซ้อมแล้วก็แก้เกมมาได้ดีนะครับจากรุ่นพี่หลายๆคนในค่ายเลยนะครับก็จะไปทางด้านเพชรสิงห์ชัยนะครับ คู่สุดท้ายสิงห์พยัคฆ์เจอกับสัตวัฒน์อวัฒนาในพิกัด 123 ปอนด์สิงห์พยัคฆ์เนี่ยชกล่าสุด1เดือน23 วันเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะต่อยแรงนะครับส่วนทางด้านสัตวัฒน์ก็เป็นมวยฝีไม้ลายมือดีดักเตะต่อยแรง อาวุธหนักแข็งแกร่งนะครับปลายแข็งแกร่งเลยนะครับ ก็ก่อนชั่ง 122.6 สำหรับสัตวัฒน์นะครับเหลือ 122.6 ลดเยอะที่สุดคือสิงห์พยัคฆ์ลดไปถึง 1.5 นะครับเหลือ 123 นะครับก่อนชั่ง 124.5 นะครับก็ ล่าสุดของทางด้านสิงห์พยัคฆ์เป็นการแพ้นอกยก3กับรุ่งเรืองเล็กนะครับแพ้คะแนนกับชาญยุทธแพ้ให้กับชาละวันแล้วก็แพ้นอกยก5กับเพชร8ริ้วนะครับแพ้คะแนนกับเกียงไกรครับสัตวัฒน์เนี่ยเป็นการชนะนอกยก4กับอนุสรณ์เล็กนะครับชนะคะแนนเพชรกังวาน2ไฟติดในศึก ขุนศึกตระกูลหยางนะครับ2ไฟเลยนะครับแต่การกลับมาของสัตวัฒน์ล่าสุดเนี่ย ชนะนอกยก4อนุสรณ์เล็กในศึกจิตรเมืองนนท์ได้นะครับฝีไม้ลายมือออกจัดจ้านและหนักแรงเลยนะครับทำให้เขาแจ้งเกิดได้ในไฟนั้นนะครับ ก็คู่นี้ผมมองว่าสัตวัฒน์ นะครับห่างหายไปนานเนี่ยชกไฟล่าสุดแจ้งเกิดให้ตัวเองได้ดีเนี่ยผมว่าไฟนี้ยังไงก็กระเตื้องขึ้นอีกแน่นอนนะครับจะไปมวยรองอย่างสัตวัฒน์นะครับ สรุปผลมวยในคลิปนี้นะครับคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ยผมขอไปทางด้านเทียนทองแดงรถดีนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ยขอไปทางด้านยิ้มสยามทอเทพสุนกวนนะครับแล้วก็กังปีน้อยเจอกับเพชรสิงห์ชัยคู่นี้ขอไปทางด้านเพชรสิงห์ชัย ครับคู่สุดท้ายนะครับขอไปทางด้านสัตวัฒน์นะครับก็ไป4ตัวเน้นๆนะครับชอบจัดขัดสวนได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับช่วงนี้เราก็มาบ่อยๆกันนะครับมาเจอกันบ่อยๆนะครับไม่ใช่มาบ่อยๆกันมาเจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับใครอยากปรึกษาอะไรนะครับแอดไลน์กันเข้ามานะครับมี ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ